สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาติกลับทุกคนค่ะวันนี้พี่พลพามาย่านเวียดนามีเวียดนามค่ะเวียดนามทุกครั้งที่เดินเข้านะคะจะต,ต้อง sign in ของของ government นะคะของโควิดนะคะจะได้รู้ว่าเราไปไหนมาไหนบ้างมาซื้ออะพิซมนานาค่ะกล้วยใหญ่นะกล้วยใหญ,ใหญ่อันนี้คือผักคล้ายๆกับผักขั้งโอบ้านเราเนาะ ได้เมื่อเกิดเทศแพงมากๆหน้านี้กาลังกําลังแพงนะคะอันนี้นมนมนี่ขาดไม่ได้เลยคะ่ะแต่ตู้เย็นนมกับไข่ขาดไม่ได้เลยนะคะโอ้ไข mm ่น hmm. ี้ไม่เอาค่ะแตกแตกไม่เอาไม่เอาเอาอันใหม่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมาจ่ายตังจ่ายตังเพนกด้วยด้วยบัตรนะคะบัตรเอทีเอ็มแล้วทีนี้ <Thanks. S 1> เอาเงินออกได้นะคะเอาเงินออกได้อยากได้เงินสดก็ขอ,ขอเขา mm hmm. เขาก็ให้ <laughs> กายเสร็จกเสร็จแล้วต้องมาใส่ถุงเองผมซื้อเข้ามา10บสิบเซนนะคะเนี่ยคือเขาไม่แกะถุงนะคะเราก็ต้องมาบริการตัวเองมาทำเองทุกอย่างในที่เมืองนอกใครบอกว่ามันสบายสบายมันบริสบาลโอกเออทำเองทำเองนะคะไม่เหมือนบ้านบ้านเราอันนี้คือมะละกอโอ้ร้านนี้แพงนะคะร้านนี้แพงมากๆนะคะเจ็ดสิบห้าดอลนะคะแต่ว่าแต่ว่าลูกใหญ่มากเลยครับเปรี้ยวมะม่วง ของร้านที่เวียดนามนะคะถั่วนี่โคตรแพงเลยถั่วฝักยาวอุ้ยสิบแปดสิบแปดดอลลาร์อุ้แยแพงค่ะหายแพงขาดอันนี้คือทุเรียนนะคะทุเรียนแช่แข็งไม่ได้กินอร่อยเหมือนประเทศไทยเราหรอกค่ะกินแต่แช่แข็งค่ะอันนี้ข้าวเหนียวอ่เขาเรียกอะไรนะข้าวโพดข้าวเหนียวก็อร่อยมากพี่บอนชอบซื้อนานสุดท้ายสุดท้ายแล้วเพราะพี่บอนก็มาลงที่เฟอค่ะเฟอก๋วยเตีเ๋ยวเวียดนามนะคะอร่อยมากๆทุกคนชอบ พี่บอลชอบมากๆค่ะอยู่ที่14 14เหรียนนะคะมีไซ์ไมเดียมจะมมเดียม